พนมมือหน้าบ้านหมดหนี้หมดสินชีวิตปลอดภัยไร้พยันตรายใดๆกล้ำกลายท่านผู้ฟังคะเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ผู้มากด้วยพุทธาอาคมโด่งดังไปทั่วประเทศไทยนั้นหลายท่านนึกถึงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมพุทธศสโรเป็นอย่างดีคลิปนี้บัวบูชาชาแนลไม่ได้บอกเล่าเกี่ยวกับมีดหมอแต่มีพระคาถา ที่มีพุทธาคมด้านเปลี่ยนดวงชะตาโชคลาภป้องกันภัยไร้นี่สินมาฝากกันค่ะก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดอมารดาครูบาอาจารย์ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยะาณมิตรทุกท่านบวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ คนไทยสายพระสายของขลังต้องรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือพระครูนิวาสธรรมขันหรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโรเพราะท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์หรือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยท่านมีลูกศิษย์มาขอศึกษาวิชาพุทธาคมมากมายเช่น หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพญบุญเป็นต้นหลวงพ่อเดิมท่านมีรูปร่างสูงใหญ่และมีอริยบทงามสงา่าจึงเป็นที่เคารพยำเกรงของบุคคลทั่วไปภายหลังจากการอุปสมบทท่านได้ศึกษาเล่าเรียนกับหลวงตาชมวัดหนองโพศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม และวิชาอาคมกับนายพันชูพันผู้ส่งวิทยาคุณของบ้านหนองโพและท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิชาอาคมกับพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆอีกมากมายหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างพระเครื่องรางของขลังมากมายเป็นที่เรื่องชื่อมีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏอยู่มากมายเครื่องรางเหล่านี้ก็มีนางกวัก ราชสีตระกุดผ้ายันร่อยเท้ามีดหมอแหวนเป็นต้นคาถาเกราะเพชรพระพุทธเจ้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพให้ท่องดังๆกลางบ้านหรือหน้าบ้านเป็นคาถาวิเศษเป็นวาสนาของคนคนนั้นสวดภาวนาทุกวันป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง โชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวันล้างเวรกรรมล้างอาถรรพ์เปิดดวงชะตาให้หลุดพ้นจากนิสินโดยท่องว่าอิติปิโสภความือข้าพเจ้าสิบนิ้วประนมขึ้นหวางคิ้วขอถวายต่างทุบเทียนทองจากขุข,ของข้าพเจ้าทั้งสองอันแวววาวขอถวายต่างประทีปแก้วดอกประทุมชาติ บูชาบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนักเป็นวงกรจักร้อยแปดประการพระเจ้าเสด็จไปแล้วพระทูกลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพานพระองค์ทรงยานเห็นทั่วแดนไกลพระเจ้าบัญญัติให้ภาวนาให้ว่ามะอะทุกขังอุอะนิจ,จังอะอนันตาสังโคสังคังตั้งใจภาวนา ศัตรูมีมาแก้ไขได้ทุกประการเดชะพระจตุรภมวิหารตั้งมั่นในอุเบขาโปรดสัตว์ทั่วทิศสรงฤทธิ์แกล้า,ลาส่งพระกรุณาหายเข็นพระเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์พุทโธกำจัดธรรมโมกำใจสังโคสูญหายไปในบัดนี้เป็นมานแพรียเข้ามาปน คนร้ายอกุศลถอยไปให้พ้นสารพัดศัตรูวินาศสันติหนึ่งพิสมัยพระอาทิตย์ทั้งหกเป็นที่ชุมนุมคุ้มเสนียดและจันไรพระจันทร์15เข้ามารักษาภายในพระอังคาร8องค์ทรงสินมาให้พระพุทธ17สเสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้าพระพฤหัส19เเข้ามาสิงสู่เป็นครูทุกสิ่ง พระเสารดีจริงกำลังสิบทัตมาช่วยกำจัดมหาอุบาทพระยายมราชร้ายกาดนักหนาศัตรูมีมามวดม้วยบันเลงศัตรูที่ไหนให้บันเลที่นั่นพระราหูสิสองมาช่วยป้องกันพระศุก21สเอเทวันช่วยรักษาพระกาลตัวกล้ามาช่วยผลานศัตรูทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตราย ชัยยะชัยยะข้าพเจ้าขอะระลึกถึงคุณพระบารมีทรงแสงรัศมีเลื่อมเลื่อมพลายพลายทรงแสงพระสุริยะฉายทั่วท้องธรณีได้สวดได้เรียนได้เขียนบาลีโพยภัยอย่ามีกำจัดพลัดพลายพระธรรมแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจพระธรรมเป็นมิตรผูกจิตพิษสมัย คุณมนคุณดนทนอยู่ไม่ได้ศัตรูภายนอกเร่งถอยออกไปศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาอยู่ตรงหน้าพระธรรมมาอยู่ตรงหลังพระสังคังรักษาพระอิสวรเจ้าฟ้ามาแต่สวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้าส่วนพระอินท์พระนารายอยู่เบื้องซ้ายขวา พระพรมเสด็จมาให้พรทุกวันเทวดาอยู่เมืองสวรรค์มาช่วยกันร,รักษาตัวข้าพเจ้าพระการตัวกล้ามาช่วยผ่านศัตรูทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตรายคุทธังแควคลาดพระแก้วเสด็จนำไปทำมังแคล้วคลาดกันอุบาตและจันไรสังคังว่าสงติดเป็นธงชัย ข้าพเจ้าจะอยู่แห่งใดไปแห่งใดจงช่วยคุ้มครองรักษากว่าตัวข้าพเจ้าจะถึงซึ่งนิพพานในอนาคต,ตการเบื้องหน้าพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโส ะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะสำหรับเรื่องเล่าปาฏิหาริย์มีดหมอหลวงพ่อเดิมมีข้อมูลจากเฟซบุ๊กแฟนเพจตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคมเล่าว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนี้บางท่านเรียกว่ามีดปราบชาตรีด้วยว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอขึ้น มีวัตถุประสงค์ประการหนึ่งคือเพื่อเป็นการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้ในอดีตท,ที่มักสักยันลงคาถาอาคมอาบน้ำว่านเพื่อให้ร่างกายอยู่โยงคงกระพันพกผ่าเครื่องรางของคลังทั้งที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติและปลุกเสกขึ้นแล้วออกรังแกชาวบ้านด้วยว่าตัวเองมีของดีปกปักรักษา ดังนั้นหลวงพ่อเดิมจึงได้สร้างมีดหมอขึ้นมาซึ่งมีพุทธคุณครอบจัก,กรวาลคือป้องกันคุณใสป้องกันตัวเองจากศัตรูขับพูดผีปีศาจที่เข้าสิงแก้อาถั์ความคงกระพันชาตรีและป้องกันอสรพิษและสัตกเขี้วงาทั้งหลายทั้งนี้มีเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริมากมายดังเรื่องของนายแกละ พ่อค้าในตลาดตาคลีซึ่งได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้าและได้เกิดไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงเจ้าถิน่นซึ่งมีสองคนแถมด้วยปืนสองกระบอกทว่านายแกละได้พกมีดหมอะของหลวงพ่อเดิมติดกายไปด้วยเมื่อเจ้าถิ่นทั้งสองลั่นกระสุนเข้าใส่ร่างของนายแกละต่อหน้าผู้เห็นเหตุการณ์นับสิบคน คมกระสุนไม่อาจผ่านเจาะร่างของนายแกลแต่ประการใดไม่ท่านผู้ฟังคะพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเดิมและด้วยพลังศรัานี้ก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญเล่าสืบต่อกันมาหลายอย่างเช่นจีวรนไม่พอคลองศพของหลวงพ่อ เกิดจากการที่คนรุมฉีกถึงเพื่อนำไปบูชาน้ำอาบศพเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คือพุทธศาสนิกชนที่นับถือองค์หลวงพ่อได้พาก,กันไปอยู่ใต้ถุนศาลาอาบน้ำศพของหลวงพ่อพร้อมทั้งเอาขันแก้วหรือบางคนก็แงนหน้ารองน้ำอาบศพหลวงพ่อต่างน้ำมนต์กลืนกินเข้าไปอย่างไม่นึกรังเกียจ ด้วยศรัทธาอันสูงสุดข้างบนก็ฉีกถึงจีวรหลวงพ่อให้ชุลมุนข้างล่างก็รองน้ำศพให้วุ่นไปหมดในขณะที่ในขณะที่ศพของหลวงพ่อต้องมียามรักษาศพหลวงพ่อการสวดอภิธรรมศพหลวงพ่อมีเจ้าภาพจองกันยาวยืดจนครบหนึ่งร้อยวันจึงได้เก็บศพของหลวงพ่อไว้เพื่อพิธีพระราชทานเพลิงศพ ผู้ศรัทธานในหลวงพ่อต้องการได้อัฐิของหลวงพ่อเดิมได้พยายามลอบเข้าไปเพื่อที่จะดึงอัฐิของหลวงพ่อก่อนที่ยังมิได้พระราชทานเพลิงศพด้วยความเลื่อมใสถือเป็นเครื่องรางของคลังจนต้องมีการรักษาเวรยามและในวันที่พระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อนั้นหลังจากที่คณะกรรมการวัด ได้ขึ้นเก็บอัฐิและเท่าอังคารส่วนหนึ่งเพื่อนำไปบรรจุในเจดีเพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านหนองโพและไฟก็ยังไม่ทันจะหายร้อนบรรดาชาวบ้านและผู้เคารพนับถือต่างก็พากันขึ้นไปบนเมนเบียดเสียดกันเหยียบกันหลงความขมำ,ำงายเพื่อแย,ย่งชิงอัฐิของหลวงพ่อเดิม นำไปสักการะบูชาที่แข็งแรงไปถึงก่อนก็ได้อัฐิไปที่มาทีหลังหรือเข้าไม่ถึงก็ได้เท่าอังคารตามแต่จะเก็บได้หลังจากคลื่นฝูงชนซาลงไปแล้วปรากฏว่าไม่มีอัฐิหรือเท่าอังคารของหลวงพ่อเดิมติดเมนอยู่เลยแม้แต่น้อยเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าทาั้งๆที่ไฟบนเมนยังร้อนอยู่ แต่คนที่แย่งชิงกันนั้นไม่มีใครมือพองเพราะความร้อนของเมนเลยแม้แต่น้อยได้ฟังดังนี้แล้วบัวบูชาขอน้อมกราบในบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมอย่างสูงยิ่งค่ะขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์แหล่งที่มาข้อมูลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านบัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดทรงผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทินสาธุ